สวัสดีค่ะพี่มาจากที่บ้านชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินภูเขาแก้วลานสกาเจียทำการชนในวันที่แปดเก้ากันยายนนี้นะคะ ตัวที่เน้นที่หน้าจอนี่คือโคโนตขุนศึกอัศวินขวัญเมืองหรือว่าลูกเดียวนะคะชิงเงินรางวัลกันที่สองแสนสองหมื่นบาทนะคะ สวัสดีค่ะน้องบ้าวสวัสดีค่ะรอบนี้ติดกี่ตัว
สวัสดีครับ สิบสองตัวครับ
ติดสองตัวนะคะน้องวัวตัวนี้เขาน้องเชียร์อะไรอะคะ
โนดขุนศึกอัศวินขวัญเมืองครับหรือว่าลูกเดียว
โคโนตขุนศึกอัศวินขวัญเมืองหรือว่าลูกเดียวนะคะ ลูกเดียวอายุกี่ปีแล้ว
หกเจ็ดปีแล้วครับ
เขาเป็นทายาทตัวในสาบไหมคะน้อง
ไม่รับครับ
ไม่ทราบนะคะน้องเขาผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
สองครั้งล่าสุดชนะได้มา
แพ้ไม่ทีนี้ครับ
แพ้ไม่ที่นี่รอบนี้มาให้แก้มือไหมนะคะ ต่างชนของเขาแบบไหน
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆนะคะ วันชนนี้ใช้เข้าเดิมหรือว่าเข้าต่อ
เข้าเดิม
เข้าเดิมมีไส้ดอนไหมคะลูกเดียว
มีมั้งครับ
มีมังจำควันไหมคะน้อง
จำวันครับ
จำควันแต่ว่าปีคนนอกได้ไหม
ไม่เลย
น่าจะไม่ได้นะคะ กับตัวนี้นะพาเดินอยู่วันกิโลได้
มันหกเจ็ดเลยครับ
หกเจ็ดโลเริ่มบอเริ่มพ้นยัง
พอดแล้ว
พ้นแล้วนะคะ ติดโครอบนี้มาน้องก็ซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตาเขาเรียกเชิญต่อเช้าได้ไหม
ได้เลย
ได้นะคะ อยากให้น้องฟ้าถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามคนน้องก็สักนิดนึง
ควักตึง เอฟ ซี มาช่วยแย่กันกับรอบนี้
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าเยี่ยมขอที่ในฟ้าสมจิกก็ติดตามแบนใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะน้อง
ครับ